เขาก็บอกไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะครับ มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ นะคุณศิระต้องไปทำอย่างนี้นะครับ หรือการที่ศาลไม่ให้ประกันตัว นะเด็กๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทั้งที่กฎหมายก็บอกว่า เมื่อไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดยังไม่เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ แล้วเวลาบางทีคดีที่ ประหารชีวิตบ้าง จำคุกยี่สิบปีบ้างศาลให้ประกันอย่างเนี้ยนะครับ ศาลละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่านะครับ นะสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่การวิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนต้องไปดำเนินการนะครับ แต่ก็คิดไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องตรงนี้นะ ที่ เด็กๆถูกละเมิดเนี่ย ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปแก้ไขซะนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ นะ ก็สรุปแล้วว่าทาง คุณประยุทธ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคุณประวิตรหัวหน้าพรรค ส่งคนที่ไม่มีความรู้มาทำหน้าที่ เพื่อเป็นการตอบแทนกันนะนะครับ ปัญหามันก็เดือดร้อนถึงพี่น้องประชาชนนะครับ
เสรีครับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เห็นไม่ได้มายื่นกับพรรคฝ่ายค้านมีปัญหาความไม่ลงรอยกันหรือเปล่าครับ
เพราะไม่ให้ผมทำหน้าที่ประธานการการการบริการอยู่ไง นะ ผมจะประชุมการบริการปปชของผมเนี่ยทุกวันพุธและพฤหัส ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องประชุมต่อเพราะเรื่องของผมมันเยอะนะ ประชุมทั้งวันน่ะนะครับก็ไม่ค่อยได้เข้าสภาใหญ่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเห็นผมพูดในสภาใหญ่นะครับนอกจากว่าจะมีประเด็นที่จะต้องพูดเท่านั้นเองนะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ไปยื่นนะแต่ให้ท่านรองวิรัตยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เป็นตัวแทนนะครับ ไปร่วมยื่น นะ กับฝ่ายค้านอยู่นะซึ่ง ญัตติต่างๆที่ฝ่ายค้านนะครับ ยื่นคือพรรคเพื่อไทยยื่นก้าวไกลยื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ มันก็ จะไม่เหมือนกันทีเดียวหรอกนะ พรรคเพื่อไทยก็ว่าอย่างก้าวไกลก็ว่าอย่างนะครับ ส่วนพรรค รัฐบาล เท่าที่ฟังมานะครับ พลังประชารัฐก็อย่างหนึ่ง ภูมิใจไทยก็อย่างหนึ่งประชาธิปัตย์ก็อย่างหนึ่ง ก็ดีมาหลากหลายดีนะครับ เพียงแต่อยากจะเรียน ทุกท่าน ทุกพรรคนะครับ นะพรรคผมไม่ได้ยื่นนะเพราะเราสิบคนเท่านั้นเองนะ เรียนทุกพรรคที่ยื่นน่ะ ว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ จะต้องคิดถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ อย่าไปคิดถึงประโยชน์ของตัวเอง และพรรคนะ ตัวเองเป็นหลัก ต้องการให้ตัวเองได้มีอำนาจ อย่างนั้นไม่ใช่ ประเทศไทยเนี่ยใครจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ นะขอให้ได้คนที่ดีมีความรู้ความสามารถ มาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆเท่านั้นเองนะนี่เป็นความต้องการหรือเป็นความคิด ของพรรคเสรีรวมไทยนะใครจะเป็นนายกก็ได้ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้อะไรก็ได้ หรือเป็นประธานกรรมาธิการอะไรก็ได้นะ ขอให้คนดีมีความรู้ความสามารถมาเป็นนะครับผลประโยชน์มันก็จะตกอยู่แก่พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ว่าถ้าคิดจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตนเองพรรคตนเองอะไรต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่นะครับ อย่างพลังประชารัฐยื่น นะครับ ยื่น ถามว่ายื่นมาทำไม นะครับ ทั้งที่ตอนนั้นก็ขัดขวางไม่ยอมให้รัฐธรรมนูญผ่านนะครับแล้วก็เสียงข้างมากนี่มีวุฒิช่วยด้วย นะรัฐธรรมนูญก็เลยไม่ผ่านนะการแก้ไขตอนนั้นนะ แล้วต่อมามีการละออกกฎหมายประชามติอยู่ซึ่ง ตอนนี้ยังค้างอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ มันก็ควรจะให้เป็นไปตามขั้นตอนคือให้กฎหมายประชามติเสร็จนะครับ แล้วก็มีการตั้งสสรเพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมฮะ เราก็จะได้คนภายนอกนะที่มีการเลือกมาเป็นสสรมาช่วยกันแก้ไข รัฐธรรมนูญมันให้ถูกต้องเป็นธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่ารัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อ คนคนเดียวเท่านั้นเองนะ นายกตัวอย่างง่ายๆวุฒิ นะสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เห็นไหม นะครับมีอยู่ในมือสองร้อยห้าสิบแล้ว ใครมันจะไปสู้ได้ล่ะนะครับ หรือสังเกตเมื่อสองวันคุณประยุทธ์ประชุมในวุฒิ ผมจำคำพูดไม่ได้แน่ ไม่ได้แน่เพราะไม่ได้ฟังฟังแต่เขาเล่ามานะ ว่าคุณประยุทธ์ถาม วุฒิสมาชิกใครไม่สนับสนุนผมบ้าง เงียบเป็นสักกระเบือเลย ไม่รู้มีไว้ทำไมวุฒินะ กินเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทสองร้อยห้าสิบคนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ ค่าใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆอีกนะ มันไม่มีเลยจะดีกว่านะครับ แต่นี่เป็นไง พลังประชารัฐกลับไม่แก้ นะ เอาไว้เพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไอ้ตอนที่เขียนรัฐธรรมนูญหกสิบ ก็คิดว่า ดีแล้วนะ แต่พอผลเรื่องการตั้งออกมานะครับ ก็มองดูว่าเอ๊ะคราวที่แล้วรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย พรรคเพื่อไทย เลยมีแต่สสเขต ไม่มีปฏิริษีสักคนเดียวนะ ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยคนดีคนเก่งของพรรคเพื่อไทยไม่มีโอกาสได้เข้าสภา แล้วพรรคพลังประชารัฐอะ ที่ผ่านมาสองปีแล้วใช่ไหมเลือกตั้ง ถ้าพรรคพลังประชารัฐยังใช้ กฎหมายปีหกสิบเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐ ก็จะไม่ได้เข้าสภา คุณประวิตรก็จะนู่นไปอยู่นอกสภานู่น ไม่มีโอกาสเข้า เพราะคิดว่าตอนนี้สองปีพลังประชารัฐเนี่ยเติบใหญ่ มีสสเขตมากขึ้น มากขึ้นเพราะอะไรเพราะเอาเงินพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ไปกู้กู้มาเนี่ย นะเอาไปแจกจ่ายโครงการนู้นโครงการนี้อะไรต่างๆนะครับ นะทำประชานิยมจนประเทศชาติจะล่มจมอยู่แล้ว แต่เราไม่โทษพี่น้องประชาชนนะข้างล่างเขาลำบาก นะใครเอาเงินมาให้เขาก็รับนะครับ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วย นะว่าอะไรเป็นอะไรเขาเข้าไม่ถึงข้อมูล นะเขายังคิดไม่เป็นอยู่เราโทษก็ไม่ได้หรอก พวกนี้ก็เลยถือโอกาสไง ทำให้คนมันโง่ทำให้คนมันจนนะ ตัวเองจะได้มีโอกาสเป็นใหญ่เติบโตได้เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการเนี้ยนะ แล้วเมื่อคิดว่าถ้าเผื่อยังใช้กฎหมายเดิม นะ ผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐอาจจะไม่ได้เข้าสภาก็เลยคิดแก้กฎหมายเป็นสองใบ นะเลือก ผู้สมัครเขต กับผู้สมัครบัญชีรายชื่อ แถมจะให้เขตเพิ่มเป็นสี่ร้อยนะครับจากสามร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อย นะซึ่ง แล้วก็ปฏิริษี จากหนึ่งร้อยห้าสิบลดเหลือหนึ่งร้อย เพราะอะไรเพราะเชื่อมั่นเลือกตั้งครั้งต่อไปที่พลังประชารัฐคงจะได้สสเขต มากที่สุดไง นะครับ นะก็เลยเพิ่มจำนวนสสเขตขึ้นมาอีก เนี่ยผมสงสารพี่น้องประชาชนนะครับที่เรามีผู้นำประเทศ นะคิดแต่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับเป็นอย่างนั้นไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย นะตอนเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเสนอให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะ แล้วก็ให้เงินอีก นะหัวละ สามสามสามสิบล้าน ให้มาสามร้อยล้าน ผมยังไม่เอาเลย นะถ้าไปอยู่ร่วมกับคนเลวนะครับ ไปอยู่ร่วมกับเผด็จการ ทำไม่ได้นะครับ แล้วพอกำลังยุ่งยุ่งจัดนะพูดตรงๆเทให้เลยทีนี้บอก พรรคเสรีรวมไทยต้องการเท่าไหร่บอกมา เราก็ทำไม่ได้หรอก เข้าใจไหมฮะทำไม่ได้ เพราะว่าคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะ แต่อีกสองพรรคสิ นะ สองพรรคคือพรรคอะไรรู้ไหม พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์รีบกระโดดเข้าไปเลย นะ ทั้งที่เป็นพรรคเก่าแก่ นะประชาธิปัตย์เนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว ทำไมผมถึงกล้าพูดล่ะ ก็ผมเพื่อไทยก็ผมเป็นคนเจรจาเองอะ เอาให้คุณอนุทินเป็นนายกนะให้คุณชวนเนี่ย เป็นประธานสภา นะแล้วผมยังแถมสสของผมสิบคนให้ประชาธิปัตย์ด้วยเพื่อจะได้มีรัฐมนตรีเพิ่มขึ้น ผมโทรคุยกับท่านชวนเลยนะ ปฏิเสธไม่เอา นะครับคุณชวนก็เป็นประธานสภาแต่คุณอนุทินก็เลยไม่ได้เป็น ถ้าสองพรรคนี้คิด เพื่อพี่น้องของประชาชนนะ นะคราวนั้นไม่ไปร่วมกับเผด็จการเป็นไงเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้ไหม ไม่เป็นหรอกนะ ขั้วมันจะเปลี่ยนถูกไหมขั้วมันจะเปลี่ยนแต่สองพรรคนี้ก็ไปคิดประโยชน์ นะของตนขนาดนั้นเวลานั้นอะไรต่างๆทั้งที่ทางเพื่อไทยก็ยอมสละทุกอย่างแล้วนะไม่เอานายกไม่เอารัฐมนตรีสำคัญ นะครับ ให้ผู้ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์หมดก็ไม่เอาแล้วสองพรรคนี้ไปโดดก็ร่วมกับเผด็จการ แล้วบ้านเมืองมีปัญหาอย่างตอนนี้จะโทษใคร ก็โทษสามพรรคเนี่ยแหละนะครับ นะครับแล้วจะต้องมาแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรกันอย่างนี้นะ
โอ้แล้วถ้าเกิดระบบเลือกตั้งมีปัญหาของพรรคเสรีรวมไทยพร้อมจะสนับสนุนกลับไปเป็นระบบสองใบเหมือนเดิมไหม
คือเราพรรคเล็ก เราก็ต้องรู้ว่า เราไม่มีแรงนะครับไม่มีอำนาจที่จะไปต่อสู้กับเขาหรอกนะ เพราะพี่น้องประชาชน ให้ความไว้วางใจเราแค่นี้นี่ แต่ความจริงให้ความไว้วางใจมากกว่านี้นะ แต่เราถูกโกงไปถึงสองคน นะเหมือนพรรคอนาคตใหม่ก็ถูกโกงไปหลายคนเนี่ย ไอ้พรรคที่ได้คะแนนสามหมื่นกว่านะก็เลยถูกปัดเศษขึ้นมาเพื่อให้ร่วมรัฐบาลไงใช่ไหมฮะคงพอจะจำได้นะ เพราะฉะนั้นของเราถึงแม้ว่า เราจะเป็นพรรคเล็กแต่เราก็มีจุดยืนที่เข้มแข็งและมั่นคงนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ไม่ว่าจะมีกี่ร่างก็ตามนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่า ฝ่ายรัฐบาล ก็แตกต่างกันพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ นะก็ออกมาคนละอย่างคนละอย่างนะ พรรคฝ่ายค้านก็เหมือนกัน นะก็ออกมาคนละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาตัดสินกันว่า เมื่ออภิปรายกันแล้วเนี่ยนะครับ เราควรจะสนับสนุน ร่างของพรรคฝ่ายไหนนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด นะครับ ของห้าห้าพรรคที่เขาเสนอเนี่ย นะ อย่างพลังประชารัฐ ก็พูดผมก็พูดไว้ชัดเจนแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้ นะครับ แต่อย่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยที่เสนอมาอย่างภูมิใจไทยบอก นะ เสนอสองใบไปประชาธิปัตย์ไม่เอาสวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก้าวไกลไม่เอาสวเพื่อไทยเอา สองใบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะฟังนะครับแล้วก็จะร่วมอภิปรายด้วยว่า เอ๊ะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเราจะชั่งน้ำหนักดูในขณะที่ กำลังอภิปรายอยู่ก่อนก่อนจะจบการอภิปราย เราควรจะสนับสนุนนะครับ สนับสนุนร่างของพรรคไหน ที่จะให้ได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ นะ ไม่ใช่ไปสนับสนุนเพราะว่าตัวเองได้ประโยชน์เนี่ย นะครับของพรรคเสรีรวมไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้ มันออกมาพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดนะเราก็โอเคแล้วนะครับ
อย่างในระบบการเลือกตั้งอย่างเช่นทั้งพรรคประชารัฐพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยเองกับพรรคประชาธิปัตย์เขาก็เห็นตรงกันแล้วว่ามันควรจะกลับไปเป็นบัตรสองใบอะครับ
ครับ
สำหรับพรรคเสรีรวมไทยนี่เรามองประเด็นนี้ยังไงครับ
เราไม่มีปัญหาอย่างที่บอกแล้วเราไม่ขึ้นกับพี่น้องประชาชน นะจะสองใบใบเดียว เราคิดได้ยังไงว่าอะไรจะเป็นประโยชน์ มองไม่รู้หรอกว่าประชาชนเขาจะเลือกใคร นะครับ แต่อย่างพลังประชารัฐนี่เขาเขามีฐานข้อมูลอยู่ว่าตอนนี้เขา เลือกตั้งซ่อมทีไร นะส่งคุณธรรมนัสไปที่ไหนก็ชนะการเลือกตั้งทั้งนั้น เพราะกล้วยมันเยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งหมดเพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐก็มั่นใจ ว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะมีสสเขตมาก เมื่อสสเขตมากก็จะเสนอนะแก้ไขให้มีจำนวนสสเขตมากขึ้นไงจากสามร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อย นะครับ นะ เนี่ยอย่างเนี้ยทำเพื่อตัวเองแต่ของเราเนี่ยก็จะฟัง นะพรรคอื่นๆนะครับ เราไม่มีฐานข้อมูลแบบเขาเนี่ย ไม่รู้พี่น้องประชาชนจะให้การสนับสนุนแค่ไหนอย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่า สองปีที่ผ่านมา ก็รู้แต่เพียงว่าพี่น้องประชาชนรู้จักพรรคเสรีรวมไทยมากขึ้น นะครับรู้จักหัวหน้าพรรค นะรู้จักสสของในพรรคมากขึ้น นะครับ นะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งข้างหน้า นะถ้ายังเป็นบัตรใบเดียวเหมือนเดิม เราก็เชื่อมั่นว่าเราจะมีจำนวนสสเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเป็นบัตรสองใบ เราก็ ชั่งน้ำหนักไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีจำนวนสสมากขึ้น หรือน้อยลงนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่เขาออก ทำร่างมาต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ต้องการตัดพรรคเล็กหมดไงนะครับ ยังได้คะแนนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตกไปเพราะฉะนั้นไอ้สามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยพรรคเล็กก็ตกหมด ใช่ไหมฮะอะไรทำนองนั้นนะ งั้นของเราเนี่ยก็ไม่รู้นะได้มาขึ้นแต่เชื่อว่าพี่น้อง ประชาชนเนี่ยศรัทธาพรรคเสรีรวมไทยมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งมันก็อยู่ที่ พี่น้องประชาชนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเห็นว่าพรรคเรา นะจะทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดก็เลือกสิ เราส่งทั้งหมดนะ นะครับ คราวที่แล้วสามร้อยห้าสิบเขตใช่ไหม พรรคเสรีรวมไทยส่งไปสามร้อยสี่สิบเขต ที่หายไปสิบเขตนะเพราะผู้สมัครขาดคุณสมบัติบ้าง ยังไม่ได้ลาออกจากพรรคเก่าบ้างยังสมัครไม่ เป็นสมาชิกพรรคไม่ครบบ้างอะไรต่างๆทำนองนั้น นะแต่คราวนี้ มีสามร้อยห้าสิบเราก็ส่งสามร้อยห้าสิบ มีสี่ร้อยเราก็ส่งสี่ร้อย นะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนอยากสนับสนุน พรรคเสรีรวมไทยให้มาบริหารประเทศนะครับ ก็เลือกผู้สมัครพรรคเรานะครับ ให้มากกว่าแล้วกันนะ
ท่านครับนายกรัฐมนตรีออกแถลงการณ์เมื่อวานบอกตั้งเป้าจะเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเดินหน้าตามโรดแมป ประเทศมองกรอบเวลามองความเชื่อมั่นตรงนี้ยังไงบ้าง
คุณยังจะเชื่อคุณประยุทธ์อีกเหรอ ไม่มีใครก็เชื่อเลยนะ นะทุกวันนี้มีเรื่องโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนไปเรื่อยนะ นะ เห็นไหม เมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วก็ประกาศ ปีนี้เป็นวาระแห่งการปราบทุจริตโอ้ยมันพูดตั้งแต่ปฏิวัตินู่น พูดมาทุกปี และการทุจริตก็มากขึ้นนะครับ เมื่อกี้ตอนผมเดินเข้ามาผมยังฟังคุณวีระอภิปราย นะในโทรศัพท์ผมเนี่ยนะครับ ก็คุณประยุทธ์ไปวิทุจริตทั้งนั้นนะ ที่วีระอภิปราย นะ แล้วจะมาเชื่อเหรอว่าคุณประยุทธ์จะทำนู่นทำนี่เขารอให้คุณไปวันๆท่านเองนะตั้งแต่ยึดอำนาจก็แต่งเพลงเลย นะจะขอเวลาอีกไม่นาน จะคืนความสุขให้ เป็นไง ได้ไหมความสุข เจ็ดปียังไม่พอใช่ไหม ยังจะอยู่ต่ออีกแล้วคุณจะเชื่อเลย <laughs> เขาบอกจะอยู่ไม่นานขอเวลาอีกไม่นาน นี่เจ็ดปีแล้ว คุณเชื่อก็เหรอ เพราะนั้นไอ้ที่วางกรอบเกิดอะไรอย่าไปสนใจมันเลย นะคนมันโกหกพี่น้องประชาชนได้ทุกวี่ทุกวันน่ะล่ะ นะ
ทำไม่ได้เหรอคะท่าน
ฮะ
ทำไม่ได้แน่นอนเหรอ
โอ้ย ใครไปเชื่อน้ำมนต์คุณประยุทธ์ นะ ไม่มีทางทำอะไรได้หรอก กฎหมายสักตัวไม่รู้เลย นะ ทำอะไรก็ผิดๆอยู่ตลอดเวลา ผมรู้นี่ นะ เราเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตใช้กฎหมายมาทั้งชีวิต นะคุณประยุทธ์ทำอะไรมั่งไม่ทำอะไรมั่งผิดอะไรมั่งรู้หมดอะนะ
ถ้าทำไม่ได้คุณประยุทธ์ต้องรับผิดชอบโดยการลาออกไหมคะท่าน
มันควรจะไปตั้งนานแล้วจะมาถามอยู่นี่เลย นะ เรื่องลาออกนะ คงไม่มีใครไปจับมือให้เขาเซ็นไป ลาออกหรือจับปากให้พูดว่าลาออกได้หรอกนะ มันก็อยู่ที่ตัวเขาจะมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติบ้างน้อยแค่ไหนเพียงไร ไม่รู้ว่าตอนนี้คนเขาไล่กันทั้งประเทศอะนะครับ คุณ ดูเปิดไอ้ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ดูดิ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงด่าแสบเลยกัน
แต่นายกบอกว่ายิ่งไล่ก็ยิ่งจะต่อสู้ต่อไปอะ
นะ อะไรนะครับ
นายกบอกว่ายิ่งไล่ก็ยิ่งจะต่อสู้ต่อไปอะค่ะ
ก็อย่างนี้ดิเห็นไหมแทนที่จะสำนึก ว่าคนเขาเกลียดเขาชัง ใช่ไหม กับ คิดว่าตัวเองมีอำนาจมีสวอยู่ สองร้อยห้าสิบสนับสนุนนี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ไงนะครับ ก็เอาเปรียบเขามาทั้งชีวิตนั่นแหละ นะ ก็ผมเคยอยู่ด้วยกันที่เมืองชนน่ะ ผมจับกันนอนเปาะโคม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  ประยุทธ์ประวิตรทำอะไรอ่ะ อยู่แต่ในค่ายเงียบเป็นเป่าสากนะแต่เวลาเลือกตั้งทีไร คะแนนทหารในค่ายนะเป็นหอยเปาะทั้งนั้น นะบอกตรงๆ นะ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีน้องๆขอให้โชคดีครับ
ท่านเสรีคะคุณศิระกับคุณประยุทธ์ คนไหนควรออกไปก่อน
มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ถูก ศิระไม่มีค่ากับแบบประยุทธ์หรอกนะ นะประยุทธ์เนี่ยถ้าออกประเทศชาติประชาชนเนี่ย นะเท ใช่ไหมประชาชนมีความสุขมากแต่ศิระออกไปก็แค่ทหารเองนะ